สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะมารับชมลุงพลมาสวนผักค่ะ สวนผักยูทูบเบอร์นะคะ
บ่ได้ไล่หลายมื้อแล้วพี่น้องเมื่อวานก็ไล่อยู่แต่เป็นช่วงเวลาตอนสวดมนต์นะครับ <coughs> พี่น้องทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมมายามนะครับ พี่น้องเด้อ
ก็ไปกินกับส้มตำก็อร่อยนะ
ไม่รู้ว่ากระเทียมโทนเนี่ยเขาขยายพันธุ์แบบไหนเขาใช้เมล็ดมันหรือเปล่า
เมล็ด
เขาปลูกแล้วก็ใช้เมล็ดขยายนะเพราะกระเทียมโทนมันจะไม่แยกหน่อไม่แยกหัว มันเป็นหัวเดียว แสดงว่าต้องขยายด้วยเมล็ด เขาจะปลูกจนมันมีเมล็ด เหมือนต้นหอมมันจะมีเมล็ดข้างบน น่าจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะ
แต่ของแอดชัยนี่ใครของแอดไนนี่ขยายเมล็ดหรือลูกหรือว่าหัวโทน
เป็นหัวเลย
ไอ้เนี้ยส่วนรวมก็ลดมันมั่งก็ได้น้ำอ่ะ
ลดอยู่ครับ
ไปเหยียบมาโดยเฉพาะไทยบ้านนอกนะเหยียบไม่ได้มองเลยไทยบ้านนอก
เจ้าบ่
มาอยู่บอกโอ้ตายแล้วโทษครับโทษครับผมไม่เห็นครับผมไม่เห็นครับ
ผมครับ
ข
อบคุณหลายๆครับผม
โอ้ของใครเนี่ยโต กินได้แล้วเนี่ยของใคร
สาวปานกับลุงหวาง
สาวปานกับลุงหว่าง
ใส่จะได้ที่หนึ่ง ไอ้สวยสวยมากเลย
สวยมากเลยตรงนั้นได้น้ำเต็มที่เลย ผักอันนี้มันต้องการน้ำมาก ยิ่งรดน้ำบ่อยเท่าไหร่ ได้รถหรือเปล่าเนี่ย รถไอ้นั่นหรือเปล่า เขาได้รถเปล่า หวานผักแปลงนี้หวาน
เอาปะเอาละนี่แป้งตัวนี้นะล่ำลือเอาแบบเน้นๆหน่อย
เอายอสิน
เขาเรียกอะไรน่ะ
ต่อมาแล้วค่ะ
กะเพรา
แปลงอะไร
กะเพรา
กะเพรา
เบเซลนะคะ
ใครดูแล
เสือกับกัปตัน
ตอนนี้เสือพาไปติดต่อตลาดต่างประเทศแล้วค่ะ
อันนี้แหละลุง
อยู่ตรงกลางพอดีเลย
เอายอสิน
มัวแต่เป็นสายลับอยู่นะ
กะเพราสายลับ
อันนี้เขาจะขายเป็นแผ่น
กะเพราสายลับ ต้องเพิ่มนะกะเพราสายลับ
กะเพราสายลับ
ต้องให้ชื่อเลยเขียนชื่อติดเพิ่มเลยกะเพราสายลับเติมเข้าไป
กะเพราสายพันธุ์ใหม่นะคะกะเพราสายลับ
เสือโดนซะแล้ว
ดกมากเลยกระยุ้มเดียวตรงกลาง
เยอะขนาดนี้
มากเลย
เขาจะขายเป็นแผ่น
ถ้าเกิดเป็นผมเนาะ ถ้าเกิดเปรียบว่าเป็นผมเนาะ
ครับ
อยากจะให้ใครบางคนมีบ้างเนาะ
ครับ
อ๋อ
มีเดี๋ยวมาใส่เย็นนี้
ต้องเพาะในแปลงด้วยคุณหนิงถึงจะได้คะแนน
กะเพราสาย
นี่เหยียบอะไรรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
เหรอเขาปลูกผักหรือเปล่าเนี่ย
เหรอ
อันนี้แปลงส่วนรวมมันปลูก
ยังไม่ได้ปลูกอะไรค่ะ
ไม่มีเห็นมีชื่อเลย
ปลูกแล้วมันไม่ขึ้นแปลงส่วนรวม
อันนี้ต้นอะไร
ต้นดอกต้นแค
แค่
ต้นแคเธอ
แค่เธอเสมอ
อันนั้นน่าจะเป็น มะเขือสีม่วงป่ะ
ค่ะมะเขือพวงค่ะ
มันจะมีมะเขือที่อยู่โครงการพระราชดำริ บ้านนานกเขาอ่ะมะเขือลูกละเป็นโลอ่ะเคยเห็นไหม
ตรวจครบทั้ง
เคยมีใครเอามาปลูกยัง มะเขือลูกนึงอ่ะเป็นโลอ่ะลูกเป็นโลเลยมะเขือ
อ๋อ
มะเขืออะไรนะเคยเห็นอยู่ค่ะที่เขาออกทีวี
อยู่ที่โครงการพระราชดำริครับอยู่บ้านนานกเขาเขาขยายพันธุ์อยู่ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชม
ใหญ่เลย
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันเป็นโครงการที่เราเข้าไปเยี่ยมชมได้
อยู่ที่ไหนคะลุง
นี่บ้านนานกเขานี่
สกลนครบอก
แม่นแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูนะบ้านนานกเขานะหมักเขือหน่วยเถาหัว
ผมไปอบรมที่นั่น Young Smart Farmer รุ่นที่4ผมไปอบรมที่นั่น4วัน นอน3 คืน4 วันอบรม แล้วก็ไปดูสถานที่ต่างๆในโครงการ
อยากเพชร Channel จะพาไป
ลูกมันใหญ่มากนะลูกนึงเป็นกิโลเลยนะ
ลูก
เขาขยายพันธุ์อยู่ครับ
ใช่
เพราะวันนั้นผมไปผมก็ขอเขาอยู่ ขอแค่ เบี้ยเดียวเขาก็ยังให้ไม่ได้เขาบอกเขาขยายก่อน เขาก็จะส่งไปทั่วประเทศมันเป็นโครงการพระราชดำริ ที่เขาจะให้ เมล็ดพันธุ์ให้คนดูแล มีอะไรอีก หมดยัง หมดอะไรทักหรือยัง
หมดแล้วสรุปค่ะกรรมการ
แปลงไหนเป็นตัวเกรงครับ
สวัสดีค่ะแอดแมงกะบี้
ถ้าเป็นผักกาดอะไรเงี้ย
ผักกาดก็แบบนี้
เอาละมี
ผักกาด เอา15 16นะคะตัวเต็ง 15 16พี่แดง15 15กระเทียมนะคะ16กวางตุ้งนะคะลุงบอกตัวเต็งเลยนะ นำคะแนนนำค่ะ
ถ้ามันแก่แล้วมันจะกินไม่ได้ ผักอันนี้ต้องกินใบมันเป็นผักกินใบ
ชมกันนะครับ
เอาเมื่อกี้ก็กินโชว์แล้วไง
ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่รับชมอยู่ด้วยกันค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องหนูนาพาไปดูกับช่องกกอกสเตชันด้วยค่ะ แอดมินหนูนานะคะอยู่บ้านกกอกจ้า ขอบพระคุณนะคะตอนนี้อยู่หน้าภูเหล็กไฟมองไม่เห็นภูเหล็กไฟเลยต้นสวนยางบังนะคะ ลุงมาตรวจสวนผักนะคะ